ถ้าต่างคนต่างเงียบทำยังไงดีคะ1ครับ คุณห้ามทักไปเด็ดขาดครับ2ครับ ในขณะที่คุณเงียบแต่ชีวิตของเราจะต้องเสียงดัง หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าคุณอยากให้ต่างคนต่างเงียบแล้วอีกฝ่ายจะต้องลดอีโก้กลับมาเขาจะต้องเห็นว่าชีวิตของคุณกำลังเป็นขาขึ้น แต่ครับถ้าต่างคนต่างเงียบแล้วอีกฝ่ายมองมากลับเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ที่เดิม แย่ลง โชว์ความซึมเศร้าท้อเฟลคนมันจะดูถูกคุณครับแล้วคนมันจะไม่เลือกคุณครับ มันจะมีคนใหม่ที่เร็วมากแต่ถ้าเขามองมาแล้วครับคุณดูมีชีวิตที่เป็นขาขึ้นครับ สิ่งนี้จะทำให้คนรู้สึกเสียดายครับและมันจะเริ่มเสียใจครับคำถามคือวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตให้อีกฝ่ายเสียดายหรือคุณกำลังใช้ชีวิตให้อีกฝ่ายสมเพชเวทนาจำไว้นะครับเราเงียบก็จริงแต่การใช้ชีวิตของเราจะต้องเสียงดัง
คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ